นี้กันหน่อยครับคุณธรรมนัสนะครับล่าสุดก็มีดราม่าอีกแล้วเมื่อวานนี้จริงๆแล้วเขามีปฏิบัติการลงพื้นที่นะครับของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็คือคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับในการไปตรวจดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับแต่ภาพที่ปรากฏออกมาเป็นคุณธรรมนัสนะครับที่เดินทางไปด้วยแล้วก็ไปนั่งที่หัวโต๊ะในที่ประชุมด้วยจนภาพนี้เนี่ยทำให้หลายคนไม่สบายใจคิดว่าคุณธรรมนัสไปมีอำนาจในการสั่งการอะไรหรือเปล่าไปพบปะข้าราชการในพื้นที่เนี่ยแทนที่จะเป็นรัฐมนตรีใหม่แทนที่จะเป็นคุณนฤมลจะเป็นคุณอิทธินะครับที่ไปนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นคุณธรรมนัสซะเองนะครับก็เลยเกิดเรื่องราวกันขึ้นก่อนอื่นเราไปดูภาพคลิปตอนนี้กันหน่อยครับ
ตกมาอีกรอบใหญ่เนี่ยนะครับล้นแน่ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยในเขื่อนสิริกิติ์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องเฝ้าติดตามต้องฝากท่านรัฐมนตรีทั้งสามท่านด้วยนะครับเพราะวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมมานั่งหัวโต๊ะนี่นะต่อไปก็ต้องให้ให้ลุยกันเองนะ เราก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงนะอรรถกรนะ ในฐานะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป เราก็เป็น เป็นคนตกงานนะ
นี่คุณผู้ชมรัฐมนตรีตัวจริงนั่งอยู่ข้างๆผงกหัวนะครับฟังคุณธรรมนัสนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็เมื่อวานนี้มีการนั่งหัวโต๊ะนะครับในการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและก็ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับร่วมไปถึงการบริหารจัดการน้ำรับมือพายุยางินะครับคุณผู้ชมที่จะพัดเข้าสู่ประเทศไทยก็ในห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง เขื่อนเจ้าพระยานะครับที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับซึ่งก็มีทางด้านของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอิทธิสิริรัตยากรนะครับแล้วก็คุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรนะครับนั่งประกบกันอยู่ข้างๆแบบนี้ซึ่งการประชุมครับร้อยเอกธรรมนัสก็ได้สอบถามถึงสถานการณ์น้ำก่อนที่เจ้าหน้าที่กรมชลประทานนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมาทยอยรายงานสถานการณ์ให้รับฟังซึ่งจริงๆแล้วภาพบรรยากาศถ้าหากว่าเป็นโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นรัฐมนตรีที่เป็นผู้เรียกคำถามเป็นผู้รับฟังนะครับเรียกได้ว่าบางคนบอกแยกไม่ออกเลยว่าใครคือรัฐมนตรีกันแน่พอภาพนี้ปรากฏออกไปนะครับก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะคุณธรรมนัสจะเป็นรัฐมนตรีในการสั่งการแทนรัฐมนตรีตัวจริงหรือไม่นะครับคนที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้ก็คือทางด้านของหมอวรงค์นะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีนะครับมีการโพสต์ Facebook บอกว่าแฮชแท็กเลยเตือนร้อยเอกธรรมนัสนะครับผมละเหนื่อยใจกับรัฐบาลมาดามแพรนะครับท่านเรียกว่ามาดามแพรนะที่ยังไม่ทันเริ่มต้นทำงานก็ต้องมีการร้องกันไปแล้วคุณอย่าไปโทษคนอื่นเลยคุณต้องโทษพวกคุณเองนั่นแหละที่ไม่เคารพกฎไม่เคารพรัฐธรรมนูญไม่เพียงแต่ตำแหน่งนายกนะครับดูอย่างร้อยเอกธรรมนัสกับกระทรวงเกษตรที่ไปตรวจราชการสำนักสำนักชลประทานที่จังหวัดชัยนาทรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบห้า เขาห้ามสสเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติราชการ คุณทำแบบนี้เนี่ยถือว่ายิ่งกว่าแทรกแซงอีกนะ ที่สำคัญสิ่งที่พวกคุณทำในที่สาธารณะ มีข้าราชการมาต้อนรับด้วย นอกจากขาดรัฐธรรมขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ คุณกำลังเป็นผู้ทำลายฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของระบอบประชาธิปไตย อันนี้เนี่ยมันสะท้อนเลยว่าคนที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีในกระทรวงนี้คือใคร เพื่อให้หูตาสว่างนะครับ อ่านรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ด้วยครับนะครับ ทางด้านของมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็ระบุเอาไว้บอกสมาชิกภาพสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ใช่สถานะหรือตำแหน่งทางการเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร
ต้องไม่ใช้นะคะ
ต้องไม่ใช้นะครับต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดๆ อันมีลักษณะเป็นการก้าวก่ายนะครับหรือไปแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมในเรื่องต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือการปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ กิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือราชการส่วนท้องถิ่น ข้อที่สองนะครับกระทำการในลักษณะที่ทำให้ตนเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายงบประมาณ หรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการใดๆ ของหน่วยงานรัฐ เว้นแต่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภานะครับและข้อที่สามนะครับคือบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนถ่ายเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนหรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีตำแหน่งเงินเดือน ซึ่งอันนี้นะครับมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำและมิใช่ข้าราชการทางการเมือง พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ กิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่หรือราชการท้องถิ่นนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะทางด้านร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันค่ะบอกว่าไม่ต้องมาห่วงผมรู้กฎหมายดีรัฐมนตรีใหม่เนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ต่อเมื่อนายกเขาแถลงนโยบายต่อสภาเสร็จแล้วก็คือ สิบสอง สิบสาม นี้พอผ่านไปนั่นแหละรัฐมนตรีทำหน้าที่ได้อย่างเต็มตัวเลยนะคะซึ่งคุณนฤมลคุณอัคราและคุณอิทธิเนี่ยน่าจะเป็นผู้ติดตามผมมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยหมอวรงค์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าทั้งสามคนยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้สงครามน้ำเขากำลังตีเข้าเมืองจะแตกอยู่แล้วยายจะต้องไปสนใจเรื่องบ้าๆบอๆไปสนใจคำนินทาอะไรไม่เช่นนั้นเมืองแตกแน่เป็นเรื่องใหญ่ที่น้ำจะจ่อท่วมเมืองโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชาวบ้านที่บางบานคนนครศรีอยุธยาเขากำลังเดือดร้อนเราต้องโดดเข้าไปช่วยผมไม่ได้สนใจเรื่องอื่นผมไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรเราอย่าไปให้ความสนใจกับพวกสวะสังคมอันนี้ก็ถือว่าโต้กลับแรงมากๆนะคะโดยร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วผมดุกว่าเดิมบอกเลยหนักมาหนักกลับ ว่ามาสวนไปพร้อมท้ารบผมพร้อมใครสวนมาผมสวนกลับเลยนะคะแล้วก็ขอให้คุณหมอวรงค์เนี่ยไปศึกษาข้อมูลกฎหมายให้มันดีๆก่อนก่อนที่จะพูดอะไรออกมานะคะล่าสุดมีรายงานว่าวันนี้คุณธนดลสุวรรณฤทธิ์ค่ะคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเดินทางไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทด้วยนะคะที่สน.นางเลิ้งตอน เก้าโมงเช้านะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะเดินทางกันไปแล้วค่ะ
อืม เป็นความกันเลยเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะครับขณะที่กระทรวงเกษตรผู้สื่อข่าวก็รายงานครับว่าทางด้านของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอิทธิสิริรัตยากรนะครับแล้วก็คุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยทั้งสองคนแล้วก็คณะได้เดินทางเข้าไปที่กระทรวงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นทางการซึ่งเราก็ถามครับทางด้านของคุณนฤมลบอกเพียงสั้นๆบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลิกเลยนะครับน่าจะหลังจากแถลงนโยบายถึงจะเข้ากระทรวงอย่างเป็นทางการขณะที่คุณอิทธิครับก็เดินทางเข้าไปทำงานที่กระทรวงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะครับบอกกับนักข่าวสั้นๆว่าผมแก่แล้วนะครับอย่าถ่ายรูปผมเลยผมไม่อยากมีแสงโดยตามกำหนดการเนี่ยทางด้านของคุณนฤมลคุณอิทธิและก็คุณอัคระนะครับจะเข้ากระทรวงและก็มอบนโยบายในเช้าวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
แต่ก็มีความเห็นนะคะจากฝั่งของนักวิชาการด้านกฎหมายอาจารย์เจตโทนวนิกค่ะท่านก็ออกมาบอกว่าแม้ในเรื่องของข้อกฎหมายอาจจะยังไม่ชัดว่าการที่ทางด้านคุณธรรมนัสเนี่ยไปลงพื้นที่แล้วไปนั่งหัวโต๊ะสั่งการต่างๆนานาแบบนี้โดยมีรัฐมนตรีเนี่ยนั่งตัวเล็กๆอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะฟังคุณธรรมนัสอีกทีหนึ่งแบบนี้แหละมันอาจจะไม่แน่ใจว่าผิดข้อกฎหมายไหมแต่ในพฤติกรรมพฤติกรรมหรือว่าภาพที่มันออกมาอาจารย์เจตมองว่ามันไม่เหมาะสมนะคะรู้สึกว่าคุณธรรมนัสทำมันเอิกกระเริกเกินไปแบบนี้ก็เหมือนจะไม่ให้เกียรติทางด้านของรัฐมนตรีตัวจริงท่านด้วยนะคะมาฟังเสียงของอาจารย์เจตกันหน่อยนะคะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การลงพื้นที่ของคุณธรรมนัสค่ะ
แต่เมื่อตัวเองไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง ตัวเองไม่ได้มีหน้าที่โดยตรง การไปนั่งหัวโต๊ะและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดไปสั่งงานข้าราชการทั้งหลาย อันเนี้ยมันเป็นการล้ำเส้น
ค่ะ
มันเป็นการไปทำเกินหน้าเกินตาผู้ที่อยู่ในตำแหน่ง
อืม
มันก็อาจจะต้อง คิดให้มันรอบคอบ นะครับ ผ่อนหนักเบาในเรื่องของการใช้อำนาจลงซะ
ค่ะ
ถ้าจะไปอยู่เบื้องหลัง จะไปให้คำแนะนำ จะไปทำในฐานะพรรค ก็ทำไป
ค่ะ
แต่อย่าไปทำเอิกเกริกแบบที่ไปสั่งการข้าราชการไปกำหนดนั่นนี่ให้นักการเมืองทำ หรือว่าไปชี้นิ้วสั่งรัฐมนตรีเนี่ย ไอเนี่ยไม่เหมาะสม
ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเอิกกระเริกไปหน่อยไหมทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมข้ามหน้าข้ามตาไปสั่งการข้าราชการไปชี้นิ้วสั่งรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งตัวคุณธรรมนัสก็ชี้แจงไปแล้วว่าโอ้โหก็ผมอะทำงานมาก่อนน่ะแล้วเขายังไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการยังไม่ได้แถลงนโยบายดังนั้นเนี่ยผมยังมาช่วยได้ คือถ้าดูภาพนิ่งอะค่ะคุณผู้ชมมันก็ดูแรงนะที่รัฐมนตรีนั่งตัวลีบเลยขออภัยอยู่ข้างๆแบบนี้ฟังคุณธรรมนัสสั่งอย่างเดียวแต่เมื่อสักครู่พอเราได้ฟังเสียงคุณธรรมนัสอะท่านก็พูดชัดเจนนะว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะมานั่งหัวโต๊ะให้ต่อไปรัฐมนตรีทั้งหลายต้องลุยกันเองแล้วนะวันนี้ก็เหมือนมาช่วยประคับประคองเป็นพี่เลี้ยงอะค่ะแล้วก็ทำงานในฐานะที่เคยทำงานมาก่อนก็ส่งต่องานกันไปเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เจตยังมองว่าตอนนี้นะคะคุณธรรมนัสเป็นสสฝั่งรัฐบาลก็จริงแต่สังกัดพลังประชารัฐแม้สามรัฐมนตรีที่ได้มาจะเป็นรัฐมนตรีคนนอกก็ถือว่าเป็นโควต้าพรรคเพื่อไทยการที่คุณธรรมนัสไปสั่งการรัฐมนตรีเพื่อไทยไปอีกเนี่ยตอนนี้บรรยากาศมันก็ดูแปลกๆอยู่แล้วสถานะมันก็ดูคล่อมกันอยู่นะคะอาจจะไปเข้าข่ายชี้นำควบคุมทำให้ขาดอิสระอาจจะถูกมองเป็นการครอบงำได้เลยนะคะ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันเป็นเรื่องความเหมาะสม
ค่ะ
คือในกรณีของคุณธรรมนัสเนี่ย เอาล่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องคนนอกพรรค
ค่ะ
นะครับ หรือถ้ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องคนนอกพรรคมันก็จะคร่อมกันระหว่างพรรคการเมือง เพราะว่าคุณธรรมนัสอยู่พรรคพลังประชารัฐถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าคุณธรรมนัสเป็นนั่งหัวโต๊ะสั่งการพรรคเพื่อไทย ก็ต้องถือว่าเป็นคนนอกพรรคเพื่อไทย ถ้าเกิดไปสั่งการเขาก็อาจจะกลายเป็นการชี้นำครอบงำควบคุม
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าทำให้เขาขาดอิสระไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ย มันก็ถือว่าเข้าข่ายไปทำให้พรรคเขาจะต้องถูกยุบ ตัวเองก็จะต้องติดคุก
ค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่มองว่าจะเป็นความอันตรายนะคะก็คือการที่ทางอาจารย์เจตเนี่ยชี้ให้เห็นบอกว่าการเข้าไปสั่งการข้าราชการทั้งตัวเองเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนี่ไม่ได้อยู่ในโครงสร้างที่จะทำการหรือว่าสั่งการได้หากข้าราชการเอาไปปฏิบัติตามแล้วมีการเบิกจ่ายงบประมาณตามที่คุณธรรมนัสสั่งการแล้วมันไปเกิดความเสียหายอันนั้นแหละคุณธรรมนัสจะโดนหนักเลยว่าคุณเนี่ยไปสร้างความเสียหายให้กับประเทศทั้งๆที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตัวเองเลยนะคะ